อาทีนี้มีเรื่องของการรีแบรนด์พรรคเพื่อไทย หลังเสร็จเลือกตั้งแล้วแหมแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จนะฮะ ได้สสมากเป็นอันดับสองรองจากก้าวไกล ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาทวีสินเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่เข้าพรรคเพื่อไทยบอก
รับผิดชอบเรื่อง
ทำงานที่พรรคเต็มตัวต้องมารีแบรนด์พรรคด้วย
ท่านจะรับผิดชอบ
ค่ะ
วันนี้มันมีข่าวนะฮะว่า
ครับต้องเช็คกับ ของผมเนี่ยผมทำงานในพรรคมาตลอดแล้วก็ยืนยันว่ายังอยู่พรรคเพื่อไทยตลอดวันนี้ก็มาประชุมเรื่อง
มันมีชื่อของคนเก่าที่ต้องถอยออกไป เพื่อเสริมทีมใหม่ขึ้นมานะฮะ
ทางด้าน ยุทธศาสตร์นะครับวันนี้ตอนเช้าครับ
แล้วมีข่าวว่าคุณพิชัยนริพพันธ์รองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายขึ้นไปประชุม นะครับเมื่อเช้าประชุมเรื่องสื่อสาร
แล้วก็คุณหมอเลียบนายแพทย์สุร
เรื่อง
อ่า
พงษ์สืบวงศ์ลีแกนนำกลุ่มแคร์เนี่ย
ผมก็ยืนยันครับว่าจะอยู่
จะถอยออกจากพรรค
คือมีข่าวว่าถึงขั้นยื่นหนังสือลาออกอะค่ะพี่อุ๋ย
พรรคเพื่อไทย ยืนยันแน่นอน
คุณพิชัยออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงนะครับ
ก็อาจจะเพราะว่ามีการแย่งชิง
ยืนยันว่าไม่ลาออกจากเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะว่าช่วยงานพรรคมานาน
อยู่ก็เลยปล่อยข่าว
จะอยู่กับเพื่อไทยตลอดไปแน่นอน เชื่อว่าจะช่วยพรรคได้มากในเรื่องของประเด็นทางด้านเศรษฐกิจแม้แต่คุณทักษิณอดีตนายกก็พูดว่าเราแพ้เพราะเพราะโซเชียล นะที่สู้ก้าวไกลไม่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องไปพิจารณา ดูว่าเราเกิดเราแพ้เนี่ยเกิดจากอะไร
ตลอดแปดปีหรือสิบปีที่ทำมาที่ทำมาตลอด ผมก็ช่วยพรรคมาตลอดตลอดแปดปีหรือสิบปีที่ทำมาที่ทำมาตลอดนะครับผมไม่ลาออกแน่นอนสำหรับตัวผมนะครับของหมอเลี้ยบนี่ไม่แน่ใจได้ยินว่าท่านเองก็อาจจะรับผิดชอบเรื่องโซเชียลมีเดียท่านไม่แน่ใจว่าท่านท่านจะรับผิดชอบอย่างไรหรือเปล่าผมไม่ผมไม่แน่ใจครับจะอยู่พรรคเพื่อไทยครับยืนยันแน่นอนนะครับครับผม
ทำไมมีข่าวลักษณะนี้ออกมา
ก็อาจจะเพราะว่ามีการแย่งชิงตำแหน่งกันทางหรือเปล่ากันอยู่ก็เลยปล่อยข่าวไปกันนะผมว่าไม่แน่ใจว่าใครปล่อยข่าว
อ่ะ